สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป เอารถไป ไปซ่อมนะครับ นี่กำลังที่เดินทางไปนะครับ เนื่องจาก น้ำมันโซล่ามันเข้าไปผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับ เลยให้สร้างที่แรกเฮ็ดปั๊มแยกแล้วว่าหาย อันนี้ว่าเป็นปั๊ม ปั๊มตัวใหญ่เลยนะครับ ก็เลยสิเอาเขาไปเฮ็ดอยู่ตัวเมืองโคราชนะครับ สร้างอยู่พยัคฆ์เพิ่นบอกว่ามันตกเป็นน้ำปั๊มตัวนี้แหละ ก็เลยสิทำการเอาไปซ่อมนะครับ นี่กำลังเดินทาง เทมันเสร็จมั่งหนึ่งนะครับ ก็สิเดินทางเอารถไปซ่อมครับมาเบิ่งว่ามันเป็นน้ำหยังน้ำมันจะเข้าไป หาน้ำมันเครื่องอะไร ขับเลียนไปเลียนมา น้ำมันเครื่องเพิ่มขึ้น ส่วนมากมีแต่ขาดมันวะอันนี้เพิ่ม <laughs> โอ้โหเซ็งเลยครับ <coughs> มาเบิ่งครับ บางเที่ยวก็ ประหยัดน้ำมันบางเที่ยวก็กิน นะครับน่าจะเกี่ยวกับปั๊มตัวนี้บ่ ครับผมไปเอาเดินทางไปเลยครับตัวเมืองโคราช เดี๋ยวมาชมกันพร้อมๆกันว่ามันเป็นเป็นน้ำหยังครับผมไปเดินทางครับ ก็มาถึงเนี่ย ช่างเปลี่ยนปั๊มแยกให้ไหม ตัวนี้ใหม่เลยใช่ไหมครับ ปั๊มแยกปั๊มแยก ถ้าไม่หายก็รื้อปั๊ม เปลี่ยนใหม่ ครับลองมาดูครับ ว่ามันจะหายไหม ครับ ไป เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับผม จะหายไหม ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับลองลองมาแลนเบิ่งครับไปใส่ปูนเดี๋ยวไปหอดลงปูนผมสิวัดเบิ่ง น้ำมันเครื่องอีกเที่ยนึงนะครับแล้วก็มาเบิ่งช่วงเช้าช่วงเอ้ยช่วงเช้า ว่ามันสิเกินอีกบ่ ถ้าเกินก็บ่แม่นแล้ว เปลี่ยนปั๊มแยกสองเที่ยแล้วเด้นี่ บอกว่าปั๊มแยกเฮ็ดมาแล้วก็ยังเฮ็ดใหม่อีกอยู่ โอ้ เสียเวลามาอีกเลยก็บ่หายครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ตอนนี้ก็อยู่ตัวเมืองโคราชนะครับกำลังสิออก ออกจากตัวเมืองโคราชมุ่งหน้าสู่สีคิ้วลำตะคองครับ โอ้ฝนตกว่าทางหน้าคือมือเตือๆครับผมเดี๋ยวจะมาเบิ่งพร้อมกันว่ามันสิหายบ่ค่ะถ้าหายก็ดีไปโอเค ครับผมตอนนี้ฮอดลงปูนแล้วครับ เราจอดได้สักพักหนึ่งแล้วครับเกือบชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำมันเครื่องว่ามันอยู่ระดับใดถ้าเบิ่งมื้ออื่นเด้อ ตอนใส่รถหนักรถเบามันจะบ่ออกดอก มันเครื่องอยู่ระดับใด เลยขีดมาหน่อยนึงนะครับ ครับผมไปเดี๋ยวไปเบิ่งมื้ออื่น ตอนนี้ก็มาถึงโฮเมก้ามาร์ท เนี่ยผมวัดเบิ่งแล้วน้ำมันเครื่อง อยู่ พอดีนะครับ เดี๋ยวมันเบิ่งบ่รู้ดอกเที่ยวนึงมันต้องหลายๆเที่ยวตอนนี้ น้ำมันเครื่องมัน บ่ทันถึงขีดสองขาดหน่อยนึงนะครับ เฮ็ดขาดเพื่อไว้นะครับเดี๋ยวก็รู้ว่า มันสิเพิ่มบ่เพิ่ม นะครับ นี่ก็อยู่โฮมนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ จบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเบิ่งคลิปหน้านะครับ ว่า มันสิเกินบ่เดี๋ยวผมสิเอาออกให้เบิ่งเรื่อยๆ
สี่เหลี่ยม ร้อน เออ
เห็นบ่ อืม เกือบถึงขีดสองนะครับ ครับผม กะมารอเบิ่งคลิปหน้าว่ามันสิหายบ่ก็เปลี่ยนปั๊มแจ็คแล้ว ถ้าบ่หายก็รอมาเบิ่งครับติดตามครับผม อืม